สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งบ้านผมนี่ร้อนมาก เมื่อวานที่บ้านผมเนี่ยแตะ สี่สิบสาม องศาเลย ส่วนไอ้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศานี่ก็เป็นมา สาม สัปดาห์แล้วครับ ซึ่งอากาศมันร้อนครับ มันทำยาก ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นฝรั่ง เดี๋ยววันนี้พามาดูผักครับว่า ถ้าฤดูร้อนอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้ผักมันรากมันถึงจะสวย เพราะว่าระบบรากเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เวลาปลูกผักเราจะสังเกตอาการก็คือดูที่รากก่อน หรือไม่ก็ดูที่ใบ วันนี้จะมาดูครับว่ารากมันจะบอกว่าอนาคตมันไปต่อได้หรือมันไปต่อไม่ได้ และมันเป็นยังไงเราต้องทำยังไง ในส่วนของผมนี่ผมทำผักโดยที่ไม่วัดค่าน้ำนะครับ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก แล้วก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายเลย วันนี้พามาดูรากครับว่า ทำยังไงให้มันขาวและทำไมมันถึงไม่ขาว ในสำหรับช่วงฤดูร้อนที่อากาศร้อนๆโหดๆแบบนี้เนี่ย มาดูกันครับ ดูครับ ผักผมช่วงนี้ก็ ยังไม่ถึงอายุหรอกครับ ก็นี่คือรุ่นที่จะเก็บรุ่นต่อไป ก็น่าจะ ไม่มีส่งประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือห้าวันประมาณนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูรากครับ กรีนคอสที่เคยสวยๆเนาะ พอเราลดปุ๋ยสภาพก็มาอย่างเงี้ย ดูฮะ ดูเหมือนจะโตดูเหมือนจะไม่โต เพราะว่าเราลดปริมาณการใช้ปุ๋ยแล้วก็อากาศที่มันร้อนด้วย เดี๋ยวดูรากเนาะ อันนี้รากเขาเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเปิดดูรากเลยก็ได้ เนี่ยฮะ ช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่ผมทำผักมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ปีนี้อากาศร้อนที่สุดเลยนะครับ ร้อนแบบ มันร้อนยาวนานมาก ซึ่ง ปกติร้อนเนี่ยมันจะร้อนไม่กี่วัน แต่ปีนี้โอ้ร้อน ร้อนนานครับ ร้อนยาวด้วย ราก เดี๋ยวพาดู เหตุผลที่รากมันไม่ขาวเนี่ย ก็คือหลักๆอย่างแรกก็คือน้ำในรังมันร้อน ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะสามารถทำให้มันเย็นได้ก็คือ รังเนี่ยฮะ รังกุ้งกับรังปลาเก็บอุณหภูมิต่างกันครับ ผมก็จะใช้รัง ปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเมื่อก่อนก็มีครับรังกุ้ง บ้านผมเนี่ยปลูกรังกุ้งไม่ได้มันไม่ผ่านหรอกครับ เพราะว่ามันร้อน ก็เลยใช้รังปลา อีกอย่างหนึ่งก็คือที่อากาศมันร้อน แล้วทีนี้ผักก็ไม่ค่อยโตเพราะว่าผักมันเครียดด้วย และอีกอย่างหนึ่งเราลดปริมาณการใช้ปุ๋ย เรื่องการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเนี่ยสำหรับเพื่อนมือใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจนะว่า อย่างบางทีผมตอบว่าปุ๋ยมันแรง มันแรงยังไงเขาให้ใช้ สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เขาให้ใช้ สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ก็ใช้ปกติ อ่ะ อันนั้นนะเรื่องจริงครับ ปกติจริง แต่ว่า เวลาเรา เวลาฤดูร้อนเนี่ย เราจะใช้ปริมาณปกตินั้นไม่ได้ เราต้องลดลงหน่อย ผมจะบอกกับหลายๆคลิปที่ผมทำเนาะ ว่าเออลดปุ๋ยนะ อย่างของผมนี่ สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ แต่พอ อย่างรังกุ้ง รังกุ้งเนี่ยผมตีไปยี่สิบห้าลิตรเลย ผมก็จะให้เติมหนึ่งอย่างกล่องละอย่างละร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ ส่วนฤดูหนาวหรือฤดูฝนอยากให้มันโตเราบวกเพิ่มได้ครับ เป็นร้อยสิบ ร้อยสิบห้าได้ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อน แต่พออากาศร้อนอย่างช่วงฤดูร้อนอย่างปีนี้ร้อนโหดๆเนี่ย ก็ลดปุ๋ยครับ เหลือกล่องละอย่างละเก้าสิบซีซี แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆคนใดเนี่ยมันร้อนมาก ลดไปอีกครับ เหลือกล่องละอย่างละแปดสิบห้าซีซี การลดลงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจุดห้าจุดสามจุดสองหรอกครับ เราดูสภาพอากาศเอาว่า ปกติเราปลูกอุณหภูมิอยู่ที่ไม่เกินสี่สิบ ลดเหลือกล่องละอย่างละเก้าสิบ แต่ถ้ามันเลยสี่สิบทะลุโอเวอร์อย่างบ้านผมสี่สิบสามตอนนี้เนี่ย ก็ลดเหลือสัก แปดสิบห้าก็ได้ ไม่จำเป็นต้องจุดห้าจุดศูนย์เสมอไป ลดขึ้นลดลงนิดๆหน่อยๆได้ครับ ตามสภาพแวดล้อมตามสภาพอากาศของแต่ละคน ตรงนี้ไปปรับเอานะครับ ไม่ต้องถามใครครับ พื้นที่แต่ละคนมันต่างกัน จะมาอิงกันเลยไม่ได้ ผมพูดก็คือพูดคร่าวๆว่าเออ ประมาณนี้นะ แบบนี้นะ ลองไปปรับใช้ดู ส่วนรังปลาแซลมอนเนี่ย ปกติเติมกล่องละอย่างละร้อยหกสิบซีซีเนาะ ถ้าหน้าหนาว หน้าฝนอยากให้มันโตเนี่ย อากาศมันไม่ร้อน เติมไปเลยครับ กล่องละร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยแปดสิบก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันโตมากๆ โตเร็วๆเนี่ย เติมได้ครับ บวกเพิ่มได้ แต่ในส่วนฤดูร้อนเนี่ย จากปกติที่ standard อยู่ที่กล่องละอย่างละร้อยหกสิบเนี่ย ก็ลดเหลือกล่องละอย่างละร้อยห้าสิบซีซี ก็จะช่วยทำให้ผักเพื่อนๆเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ได้หนักมากหรอก ผักหน้าร้อนเนี่ย แค่ได้มีส่งก็น่าจะโอเคแล้วครับ ถ้าร้อนมากๆเหมือนบ้านผมนะ บ้านผมเมื่อวานสี่สิบสาม วันนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะน้อยหน้ากันนะครับ อุณหภูมิเนี่ย นี่ตัวเล็กๆ เพิ่งปลูก อันนี้ก็เพิ่งปลูก วันนี้ก็จะลงอีก สี่สิบแปดลัง เนี่ยฮะ ช่วงนี้ผักผมโตไม่ทันขายครับ เพราะว่า รุ่นนู้นที่ผมให้ดูที่ที่ผมบอกว่ามันโดนเพลี้ยไฟตั้งแต่ต้นเล็กเนาะ แล้วมันไม่โต รุ่นนั้นไม่น่าจะได้ขาย น่าจะโละออกแล้วก็ปลูกใหม่ แต่มันจะไม่ได้อยู่กับลูกสวน แต่ก็น่าจะไม่มีผักขายประมาณห้าวัน เอาของลูกสวนห้าวัน แล้วก็มาเอาของเราตรงนี้อีก น่าจะแค่นั้นได้อยู่ อ่ะ สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่ แล้วรากไม่ขาว ลองไปปรับใช้เอานะครับ ส่วนหนึ่ง เลยก็คือปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยครับ บางทีเนี่ยอัตราการใช้ที่มันน้อย มันหมายถึงว่าปุ๋ยมันแรง อย่างผม สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ผมถือว่ามันกลาง มันไม่ได้ จางมาก ไม่ได้แรงมาก ทำไมผมว่าสามกับสี่มันแรงต่างกัน อย่างในปริมาณสมมุติว่า ไม่สมมุติหรอก อย่างกล่องนี้เนี่ย สี่สิบซีซีนะครับ ถ้าเติม สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร อัตราการใช้ก็จะอยู่ที่กล่องละอย่างละหนึ่งร้อยหกสิบซีซี นั่นคือ สี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร แต่ถ้าเป็น สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร สี่สิบ ลิตรเนี่ย ก็ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ดูครับ สี่ซีซีเติม หนึ่งร้อยหกสิบ สามซีซีเติม หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันอยู่ สี่สิบซีซีเลย ซึ่งความต่างตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปลดให้มันเหมาะสม หรือถ้าเป็น ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร เพื่อนๆก็ต้องไปลดให้มันเกิดความเหมาะสม เพราะว่าปุ๋ยที่เราใช้เนี่ย มันเข้มมันอ่อนต่างกัน ดังนั้นวิธีการใช้ปรับใช้เราก็ลดดูความเหมาะสมเอานะครับ เอารูปแบบของผมเนี่ย ไป ไปปรับใช้เอาแล้วกัน แบบนี้ มันจะง่ายกว่า เพราะว่าฤดูร้อนอย่างผม สี่สิบสาม องศาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธรรมดา หลายๆคนพูดย้ำจังเลย สี่สิบสาม องศา สี่สิบสาม องศาตอนกลางวันเนี่ยผมไม่อยากเข้ามาดูผักเลยนะครับ มันจะหมอบแนบชิดกับลังเลย ถ้าหลายๆคนบอกสเปรย์น้ำช่วยได้ไหม ผมไม่อยากสเปรย์น้ำครับ เพราะว่าเวลาสเปรย์น้ำเวลาผักเนี่ย โดนน้ำแล้วเขาไปเตะอยู่กับลังอย่างเงี้ย จากนั้นเจอแดด ขอบลังขอบขอบขอบใบจะไหม้เลยเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้สเปรย์น้ำนะครับ คือมัน มันไปติดเอง แล้วจากนั้นก็ไหม้ เรดโอก็เป็น นี่ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยเขาก็จะฟุบหลบหมอบไปอย่างเงี้ย จากนั้นเขาก็ไหม้เองฮะ ถ้าอาการแบบนี้คือมันไหม้เพราะมันติดรังนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราจะต้องลดปุ๋ย ตรงกลางไหม้ ฟิเลไม่ค่อยมีปัญหาครับ ฟิเลหน้าร้อน ฟิเลฤดูไหนก็ไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับผม แต่จะเป็นพวกคอสพวกเนี้ย นี่ตรงกลางจะไหม้ อันนี้คือต้องลดปริมาณการใช้ปุ๋ยนะครับ คือเราใช้ปริมาณปกตินั่นแหละครับ แต่พอมาถึงหน้าร้อนเนี่ยมันต้องลดช่วย ดูมินิคอสพอลดปุ๋ยไปปุ๊บ ไม่สวยเลย แต่อย่างน้อยก็คือขอบใบไม่ไหม้ เราก็จะ มีมินิคอสขาย แต่สภาพมันมันไม่ได้สวยเหมือน เหมือนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ เราจะจดจำผักสวยๆตอนฤดูนั้น แต่พอโลกแห่งความจริงมาถึงฤดูร้อนเนี่ย มันโหดร้ายครับ แต่ถ้าปลูกผักเป็นอาชีพหลักอย่างผมที่ผมขายผักสลัดอยู่แล้วเนี่ย ผมก็รู้อยู่ครับว่าเออมันจะต้องเป็นยังไง แต่ว่าฤดูนี้เนี่ย ปีนี้ มันร้อนโหดจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนที่ทำผักอยู่แล้วเจอปัญหาอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูว่าทำยังไงให้ผักเราเนี่ยรากมันขาว หลักๆก็คือ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยแค่นั้นครับอ่ะเรื่องสแลนผมจะใช้สแลน ห้าสิบ ผมจะกางไว้ทั้งปีอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับลูกสวนลูกสวนผมบางคนเนี่ย มันร้อนมากผมให้ทำสองชั้น ไว้รูดเปิดปิดช่วงที่อากาศมันร้อนมากๆ จะช่วยได้ แค่นั้นครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เพื่อนๆคนใดสนใจปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิป อ่า แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิป แนวไหนปัญหาอะไรเกี่ยวกับผักสลัดก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะ มีตัวหนึ่งที่ผมผมไม่รู้สาเหตุจริงๆก็คือลำต้นมันแตกปริยาว ผมเคยเจอตอนฤดูร้อนเมื่อสองปีก่อน เอ้ยฤดูฤดูหนาวเมื่อฤดูฝนเมื่อสองปีก่อน เจอครั้งเดียวครับ เจอประมาณสิบกว่าต้น จากนั้นก็ไม่เจออีกเลย ผมก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับ ตรงนั้นผมไม่รู้จริงๆ ผมก็ตอบตามความจริงคือผมไม่รู้ เพราะผมโดนนิดเดียวเอง แต่ถ้าเพลี้ยไฟเนี่ยถามมาเลยครับ ผมเจอนะฮะ ใช้ชีวภาพเอาอยู่ในส่วนตรงนี้อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละ แปดสิบเก้า บาทครับ ค่าส่งครั้งละ สามสิบ บาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ